สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผีประเทิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการที่ผีประเทิดได้นำลูกไรมา โดยวิธีได้นะครับผีประเทิดครับ
ครับผม นี่วันนี้ก็ เอามาทุกวันเรื่องลูกไรเอามาทุกวันมาส่วนที่เหลือแล้วก็เอามาแจกแข้ง จากให้ปลากินเสร็จเร็วจะมาวันได้แจกแข้งประมาณสัก20 โล
ครับ
20 โล
แล้วผีนี่เอามาจากไหนครับแหล่งที่มาครับ
แหล่งที่มามันเป็นแหล่งลูกไรที่ผมพอไว้ครับมันเป็นบ่อบำบัด
ครับเป็นบ่อบำบัดนะครับ
ครับ บำบัดครับ เนื้อที่ประมาณ7 ไร่ครับ
ครับ
เป็นลายบ่อ
ผีก็ได้
เราสามารถที่จะแบ่งน้ำทำบ่อนี้ให้เป็นต่อชาบ่อนู้นให้เป็นต่อรือบ่อนู้นให้เป็นเราจะแบ่งน้ำไม่ได้เป็นทั้งปีครับ
ครับ ครับก็แปลว่าของผีประเทิดนี่ลูกไรจะไม่ขาดนะครับ
ไม่กล้าครับทั้งปีครับ
มีตั้งปีนะครับ
มีทั้งปีครับผม
ถ้าบุคคลได้นำเปิดสาธารณะต้องการลูกไร ไปเลี้ยงปลานะครับเป็นปลาเล็กๆนะครับหรือปลาใหญ่ก็มาเอาได้ที่ผีประเทิดนะครับ
ครับ
ครับนี่คือลูกไรก็ผีประเทิดกับลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผีประเทิด
ไอ้นี่แฉแข้งเร็วนะครับแฉแข้งนี้มันจะแข้งเร็วแต่ว่านี่เพิ่งใส่เมื่อเหล็กเดียวนะมันเป็นเหล็กเดียวพอใส่เหล็กเดียวมันตัดแข้งทีเดียวแล้วผมเปิดได้
ครับ
สำหรับที่ว่าปลาอ้อนที่ว่าจะกินลูกไรได้ก็คือนี่แบบนี้เลยครับ
ครับ
ความสะดวกมันผมใส่ขวดแล้วก็เปิด ยากินจะเด็ด
เอากลับไม่ไปกลับไม่ไป
เนี่ยเวลาเราให้กินเราเปิดแบบนี้เลย คืออันนี้มันยังไม่แข็งที
กับนี่จะเห็นว่าผีก็ใส่ขวดไว้นะครับมีหมานะครับ
ลูกไรล้วนๆกับมัน
โอ้กับนี่มันจะเป็นตัวประมาณนี้นะครับ มันเป็นตัวมันฉุนมากพี่
อันนี้ไม่ฉุนเลยมัน
อ๋อ
แฉแข้งเลยเดียวมันจัดหน้าตายเลย
โอ้กับ โอ้กลับมาแล้วแต่ว่าเรา
แต่ว่ายังไม่แข้งดีทีนะ
มาใส่กินกับ เนี่ยรู้สึกว่าจะโอ้มันจะอยู่หลักษณะปานนี้เองนะครับ
ครับ นี่ปลาไหวอ่อนกินได้ปลาเพิ่งออก
กับนี่ซึ่งกาเวลาเราให้ปลากินในปีเรา
เราแก้ตัวนี้เลยแก้เสร็จแล้วก็อันนี้ตึงมันจะแข้งมันจะละลายแต่ว่ากินพอสมควรแล้วก็ปลาอิ่มแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม
กับ อ๋อ
เอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว
กับนี่ลูกเลยนะโอ้มันมีหลายชนิดราคาประมาณเท่าไรปีต่อขาวๆประมาณกล้องปี
ใช้ได้หลายวัน อันนี้ 200 ซีซี200 ซีซีก็20 บาทครับ
โอ้กับราคาแบบกันเองนะครับ
ครับ
แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจกันนะครับว่าการแปลลูกไรนี่ ไม่ใช่ไปเอาหมายนะครับก็เทศทรมานเหมือนกันกว่าจะได้มา แต่ละครั้งนะครับ มันก็อยู่คำว่าลูกไรนี่มันก็ไม่อยู่ไม่ถีทาเลยนะพี่นะ
ครับ
<laughs> มันก็ต้องอยู่โดยต่อไปนะครับ
ตึงกาเนี่ย คนที่เลี้ยงปลาดุก หรือว่าทำปลาดุกใกล้ส่วนมากจะใช้ลูกไรครับ
ครับ ก็ตัวเล็กๆกันนะคือคำว่าลูกไรนี่คือประโยชน์ได้ทั้งหมด
ครับ ได้ทั้งหมดปลาอ้อนปลาลูกปลาอ้อนได้ทั้งหมดไม่ว่าปลาสวยงามหรือว่าปลาดุกหรือปลาได้ทั้งทุกอย่าง
ครับ ลูกปลาอ่อน ครับ อ๋อครับครับ
ครับ ตัวนี้ก็ปลาดุกแหละก็ทำกันหมากวางนี้วันเสียทิพโล
กับเนี่ยมันก็อยู่ขวดประมาณนี้ตอนนี้แจแข้งแล้วนะครับตอนนี้แจแข้ง
แก่แข้งไงตัวนี้
ก็ผมก็เคยไปเห็นนะครับที่เขาตอนที่ว่าเขาโยนให้กินนะให้ลูกปลาเล็กกินนะครับ ก็มันก็ลอยอยู่ในท่านน้ำอ๋อครับ
ไอ้ไรรถเราอัดเป็นตุ้ง ไรรถเราอัดเป็นตุ้ง อัดเป็นตุ้งใจออกซิเจนอัด จะส่งแบบ เหมือนเขาจะ เอาลูกไรนี้เขาจะสั่งหลวงหน้าเหมือนสั่งวันนี้ต่อเช้าเขาก็จะเอาประมาณกิโลก็ลง
ครับ อ๋อครับครับ
ปลาดุกกี่หมื่นตัวกี่แสนตัวแบบนั้นนะก็จะจ่ายลูกไรประมาณเท่าใด
ครับ
เขาจะสั่งมาช่วยมากจะในอำเภอตะล่านี่ เมื่อนี้ตุกเจ้า
แต่อันนี้ถ้าว่าถ้าใครทั้งนี่คือทั้งทางผีได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
กับผมอยากถามว่าเบอร์โทรของผีคือเบอร์ได้นะครับ
0892187360ครับ2187360
ครับถ้าใครสนใจในอำเภอตาตาลานะครับ ผี อยู่ตรงแถวไหนครับของอำเภอตาตาลานะครับ
อยู่ใน ตัว อำเภอตรงข้ามธนาคารกรุงไทยกับร้านประเทศพันปลามีตรงนั้นติดต่อได้เลยครับผม
ครับอยู่ในหน้าตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับข้อปีประเทศนะครับ
ครับ
ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนสนใจลูกไรก็ มาตลอดนะครับแต่ถ้าตีนู้ไม่ได้ก็มาตีความเลยครับ
ติดต่อติดความได้โดยตรงก็ได้ครับ
ปีประเทศเขาเป็นคนพูดสนุกสนานนะครับ
<laughs> ครับ
ครับก็มีได้ก็ปีประเทศเนี่ยนะไม่ ทุกๆคนได้ดูกันแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรการเลี้ยงปลาไส้ปันปลาของปีประเทศมีปลาได้มั่งนะครับพร้อมกับลูกได้นะครับ กับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ